การประพฤติปฏิบัติต้องยึดธรรมวินัยไว้สายวัดป่าเฮาสายวัดหนองประพง อย่าไปปล่อยปละละเลยเฮาเอาธรรมวินัยล่ะเป็นอาวุธในการป้องกันตัว ในการป้องกันศัตรูด้วยป้องกันตัวด้วย เอาธรรมวินัยนะเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องคุ้มครองรักษา อย่าสิไปเฮ็ดผิดธรรมวินัย คันเฮ็ดผิดธรรมวินัยเนี่ยแม่นสิเอาชนะได้ในโลกเฮาแต่ว่าบัดจะตายไปแล้วมันก็เบิดอำนาจ บ่มีผู้ใดสิไปซอยได้บาดนี้ แต่อยู่ในโลกนี่มีตำแหน่งมีอำนาจคุ้มครองอยู่บ่มีผู้ใดกล้าว่า แต่ว่าบัดเบิดลมหายใจแล้วบาดนี่เขาบ่ได้ว่าตำแหน่งอีหยังเด้เขาบ่ได้ไปย้านเด้ เจ้าคณะนั่นเจ้าคณะนี่ว่าแต่เฮ็ดผิดเขาก็ว่าไปตามผิดอยู่เด้ มันเป็นพระธรรมดาคือกันเฮ็ดผิดเขาก็ว่าไปตามความผิดเพราะว่าตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเบิดลมหายใจมันก็เบิดอำนาจนะ แม้แต่ทรัพย์สมบัติมันก็ ที่ไว้เบื้องหลังมันเป็นอดีตไปเลยตำแหน่งก็เป็นอดีตไปเลย มันก็ไปตั้งแต่ลำพังจิตวิญญาณ กับบุพกรรมการกระทำที่เฮ็ด ขณะที่เขามีชีวิตอยู่มันจะไปอยู่ในใจเขา มันจะสลัดออกบัดตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ เงินหน่อยเงินหลายนี่ว่ามันบ่ติดตามไปนำ แต่ว่าสิ่งที่มันยืนยันกันนั่นคือพฤติกรรมที่เขาเคยเฮ็ด มันลบล้างบ่ได้ไปอยู่ใจ อยู่ใจของเฮาทุกคน คันเฮาตั้งอกตั้งใจสำรวมระวังประพฤติปฏิบัติเป็นผู้ที่มี ศีลาจารวัตร การไปการมา การเฮ็ดหยังก็ตาม การคำนึงถึงความผิดถูกดีชั่ว เป็นอันดับหนึ่ง ตัวนี้เฮาต้องยึด เป็นหลักสำคัญในการเป็นอยู่ มันจะเป็นเกราะคุ้มครองเฮาถ้าเฮาบ่เฮ็ดผิดผู้อื่นมาเอายัดความผิดให้เฮาบ่ได้ดอก โดยสัจธรรมแล้วนะ พญายมก็มายัดเยียดให้เฮาบ่ได้ นะคันเฮาบ่เฮ็ดผิด เฮาบ่เฮ็ดผิดเฮาก็บ่มีโทษเท่านั้นล่ะ โลกเบื้องหน้านั้นเขาพิสูจน์กันด้วยการกระทำ การกระทำโดยเจตนาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปอยู่ใจอยู่จิตสำนึกของเฮาทุกคน คันเฮาบ่ได้เฮ็ดว่าซั่นมันก็บ่มีอยู่ในใจเฮาเท่านั้นล่ะ คันเฮาได้เฮ็ดก็ต้องยอมจำนน เรื่องแนวอื่นผู้อื่นช่วยเหลือบ่ได้ บ่แม่นว่า <laughs> มีชื่อมีเสียงมีทรัพย์สมบัติมีนั่นมีนี่สิช่วยได้บ่มีมันไปโลกหน้าน่ะมัน มีแต่ตัวเฮาลำพังกับบุพกรรมที่เฮาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วเท่านั้นล่ะ แต่ว่าเฮาต้องตระหนักเรื่องผิดถูกดีชั่วเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งเลย แยกแยะให้มันออก ต้องเป็นผู้ฉลาดในธรรมวินัยในการไปการมา อาบัติหนักอาบัติเบา สิ่งใด ควรละ สิ่งใดต้องละ สิ่งใดควรละนี่คือ พุทธเจ้ามันก็บ่บังคับให้พยายาม สิ่งใดต้องละนี่คือเพิ่นต้องให้หยุดเลย นะเพิ่นตาเป็นกฎหมายเป็นวินัยกันมาตัวนี้ นะเป็นสิ่งต้องละพฤติกรรมที่มันบ่ถูกต้อง ถ้าผู้ใดบ่ละเป็นอาบัติปรับโทษพร้อม ตัวนี้คือเป็นคำสั่งโดยตรงเป็นคำสั่ง แต่ว่าสิ่งที่ไหนบางคนว่าควรละนี่คือมันยังยากอยู่ให้เฮาเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เฮาต้องเพียรในการละ คือความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันเป็นอารมณ์ ฝ่ายลบนี่ เป็นสิ่งที่ควรละเป็นสิ่งที่ควรหยุด แต่ว่าสิไปบังคับให้หยุดเลยนี่เฮ็ดบ่ได้ เอ็นซีบ่ทันแก่การแต่ว่าให้ตั้งเป็นการบ้านเป็นงานที่เฮาต้องตระหนัก ว่าสิ่งเหล่านี้เฮาอย่าไปส่งเสริมความโลภความโกรธความหลงเป็นละบ่ทันได้ก็ต้องเพียรในการละเพิ่นบ่ปรับอาบัติดอกแต่ว่ามันก็เป็นโทษ โดยธรรมชาติ ถ้ามันเกิดขึ้นกับใจเฮาใจเฮามันก็ร้อนรนใจเฮามันก็มืดบอด นะ เฮาต้องเพียรในการละแต่ว่าเรื่องธรรมวินัยแต่เพิ่นห้ามนั่น เป็นสิ่งที่ต้องเลิกต้องหยุด สิ่งใดที่เพิ่นตัดไว้แล้วเพิ่นว่าอย่าไปรื้อถอน สิ่งใดที่เพิ่นบ่ได้บัญญัติเนี่ยอย่าไปบัญญัติเพิ่นว่าซั่น สิ่งใดที่เพิ่นบัญญัติแล้วอย่าไปรื้อถอนให้สมาทานศึกษา ประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่เพิ่นบัญญัติไว้แล้ว